ขนมไทยรอบขนมไทยออกแค่อีกรอบเดียวใช่ไหมปีเนี้ย ถามผู้รู้ขนมไทยเนี่ยออกแค่16 ธันวาแล้วก็ไปออกวันที่ไปออกปีหน้าปี 68เลยใช่ไหม เพราะว่า บางปีน่ะออกสามรอบไง บอกผมหน่อยละกันใครรู้อ่ะ ถ้าเกิดว่า เป็นรอบสุดท้ายก็ขอให้ส่งท้ายปีขอให้ออกแบบสุขสมหวังขอให้ได้รับโชครับทรัพย์ ถ้ามันส่งท้ายปีนะขนมไทยนะชอบมี4มี5ผมจำได้แม่นเลยไอ้เลขลาวๆนี่แหละไอ้เลข145นี่แหละให้ระวังไว้เถอะหวยไทยเนี่ยอาจจะออกตัวเดิม เพราะผมเห็นมันออกบ่อยมากเลยช่วงสิ้นปีเนี่ยไอ้เลข145 451 541ให้พี่ระวังไว้เถอะ <laughs> อ่ะเตรียมตัว นอยก็เข้าไป2รอบแล้วนะครับพี่วันนี้3รอบเลยเก็บเรียบรอบสุดท้ายได้รูด7เอาใครส่งอะไรมาก็ไม่รู้นะครับมันดั้งแป๊บนึงนะพี่อ่ะวันนี้ตำลาวนะครับ ผมจุดธูปได้เลขเบิ้ลด้วยนะอยู่คา จุดธูปก็ได้เลขเบิ้ล อ่ะนี่ ก่อนจะปล่อยนะขนมไทยให้แล้วไม่ต้องลีลาไม่ต้อง อะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ได้บังคับพวกพี่นะขนมไทยนะครับรอบนี้ฟันเลข6ตามนี้เลยนะ6 2 6 3 6 9 6 8 2 4 6 0 4 6เม็ดเดียวให้906มักแหง6560แคปไปเลยไม่ต้องลีลานะครับพี่ให้แล้วให้ด้วยใจชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน บ่น่าสิออกดอกเพราะว่า30วันหยุดบ่แม่นติมันหยุดแล้วบ่แม่นติครับ ผมว่ามันน่าสิหยุดเลยเด้30 ธันวานี่ เพราะว่าปีนี้ผมรู้ว่า วันหยุด เริ่มตั้งแต่ตอนไหนนะครับ ผมว่าหยุดแล้วเด้30นี่30นี่น่าจะหยุดแล้วนะพี่30นี่ไม่เป็นวันอังคาร แต่ผมบ่ฮู้ผมยังบ่ฮู้เลยว่าเขาสิออกบอกแต่ผมว่าน่าสิบ่ออกน่าสิออกนี่แหละ16นี่แหละน่าสิรอบสุดท้ายแล้วก็น่าสิไปออกปีใหม่ เดี๋ยวนั่นแหละค่อยๆมันออกอังคารนำอ่ะไผบ่เห็นยังบ่เห็นรัฐบาล ไผสิเอารัฐบาลไปซื้อตำลาวก็ได้ครับ ปล่อยแล้วเด้อย่าหาว่าปล่อยเด้ ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว ถ้าเกิดว่า เป็นรอบสุดท้ายก็ขอให้ส่งท้ายปีขอให้ออกแบบสุขสมหวังขอให้ได้รับโชครับทรัพย์ ถ้ามันส่งท้ายปีนะขนมไทยนะชอบมี4มี5ผมจำได้แม่นเลยไอ้เลขลาวๆนี่แหละไอ้เลข145นี่แหละให้ระวังไว้เถอะหวยไทยเนี่ยอาจจะออกตัวเดิม เพราะผมเห็นมันออกบ่อยมากเลยช่วงสิ้นปีเนี่ยไอ้เลข145 451 541ให้พี่ระวังไว้เถอะ
16 ธันวา 2568 ซื้ออีหยังก็ได้ ขอให้มี 4 อ่านมาก 4 พี่น้อง 47 46 76 42 และกะ 45 3ที่นั่ง 476 472 3ที่นั่ง 476 472 มากคัก 47 กับ 45 แต่เอาแบบ แต่เอาแบบใจเดียว ใจเดียวบ่นอกใจไผเอาแบบง่ายๆวัดใจ 47 ตัวเดียวหาเงินกลับบ้านปีใหม่พี่น้องจัดไป 47 74 ตัวเดียวหาเงินกลับบ้านปีใหม่ ให้ตัวเดียวนี่ละ47 พี่น้อง